เป็นนานนี่พี่น้องบ้านนี้ อ๋อดอกว่าพออีกแล้วจ้า ดอกงามๆเลย โอ้พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในวันที่สองมิถุนายนหกหกพี่น้อง วันนี้กับเขาป่าหน้าจุรวยคือเก่าจ้ะ อำเภอหน้าจุรวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะ มาลุ้นไปส้มเบิ้งพี่น้อง วันนี้เฮาสิมานบ่ไปพี่น้องลุยน้ำกันเลยจ้ะ นะ ไปไปไป เอาเก็บผงแดงดอกแดงโอ้ยแม่งกัดด้วยพี่น้องนี่ยังดอกงามอยู่ ไปถึงเขาหัวยองจ้ะ อู้พี่น้องมาเบิ่งนะมาพอเฮ็ดองค์ฟาน อุ้ยอุ้ย ใส่ได้อยู่บ่นี่ ปาดเอาก็น่าสิได้ไปปุ่นพี่น้อง นะโอ้ยเงานี่ จักดอกกันนี่ ตายใส่บ่ได้อีกแล้วนี่นั่น สิได้เด้บัด มันพุยเบิดพี่น้อง อืม เฮ็ดองค์ฝานนั่นอันนี้ โอ้ยพุยเบิดเลย อืม โอ้ยสิได้เด้มันพุย พุยเบิดเลย ดอกนี้สิใส่ได้อยู่ ดอกนี้ผ่านอยู่พี่น้อง งามงาม นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ผ่านอยู่ หักเปาะเลย นี่ดอกนึง โอ้ยังงามอยู่ได้ล่ะ ยังงามอยู่งามอยู่ เออเออเออเก็บเห็ดอยู่ ยังงามอยู่พี่น้องดอกใหญ่ดี โอ้ยยังงามอยู่ได้นี่ นี่ดอกหนึ่งนี่ พี่น้องมาพอไข่เห็ดละโงกจ้ะ สองไข่งามๆเลย นี่หมองไฟใหม่นี่นี่พี่น้อง ผึ่งแดงหน่อยด้วยพี่น้องนี่ อู้ตัวนี้ดอกไดบ่นี่
ได้
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้
บ่ได้ก็บ่
อ้าว
พี่เอาทั้งข้างดีกว่า โอ้ย ผึ้งแดงหน่อยคือออกงาม โอ้ตั้งขึ้นตุ่ม
มันเฒ่าทิ่มเนาะ
นั่นล่ะ โอ้ตัวนั้นเห็นแต่ขา
ไส
นั่นอยู่ข้างเจ้า
นี่เด้แม่งกินนี่
เออนั่นเออนั่นล่ะเห็นแต่ขา
พี่น้อง ดอกงามๆเลยเห็ดผึ่งแดงรังแตกจ้ะ ทางงาม เห็ดองค์ฟานพี่น้อง ดอกงามแห้ง วันนี้มาปักบักพริกด้วยพี่น้อง มาพูดลูกหมูจ้ะ ถุงแดงจ้ะ มาพี่น้องมาขอหมูเฮ็ด ผึ่งเหลืองพี่น้องอุ้ยแต่ ดอกงามๆเลย เป็นหมูเลยจ้ะกำลังพอดีแกงเลยพี่น้อง นี่แหละเฮ็ดแสบเฮ็ดแสบด้วยพี่น้องนี่ อุ้ยกำลังดอกนุ่มๆเลย เฮ็ดผึ่งเหลือง อุ้ยขาเห็ดอุปุเลย ปาดขานี่พี่น้องพี่น้อง เกี่ยวบ่เห็นได้นี่พี่น้องเลย
มันเฮ็ดผงเลี้ยงเนาะมัน
มาผู้เปลี่ยน พิกัดใหม่เด้อพี่น้องมาปักบักพริก โอ้ยนี่ละเฮ็ดแสบเฮ็ดนี่ดอกหนึ่ง
ใช่เหรอ เอา เก็บ
ดอกหน่อยมันเนาะ
อืม โอ้ยมืออื่นสิคักเนาะ
อืม
เอาตัวนี้คือบ่เอา
เอาอยู่บ่
อืม โอ้ยเป็นนานอยู่บ้าน
โอ้ ยเป็นนานเลยพี่น้องมัน
เดี๋ยวเอา เฮ็ดใหม่ๆครับ
ไม่เห็นเลย เป็นนานเป็นนานพักเลยบัด กลางพอดีกินเลย
นี่แล้วมันแกงแสบ
สุดยอดเลยพี่น้องเฮ็ดเผิงเนี่ยนี่ หวาน แกงหวานแกงแสบ มันดอกน้อยแห้งเอาไว้
อืมเอาไว้จ้ะ
ไว้ผู้อื่นมาเก็บ มือใหม่มาหันห้ามาก็ได้
อืมเหยียบเลย น้ำใบไม้มันทับ
ไปไหมครับ
อืมดอก อืม
ลองหอยเขาก็เอาปลูกไว้
เปิดบ่
ดอกงามดอกงาม
ใช่ละ
ดอก
โอ้งามเนาะ
เฮ็ดอยู่อันผู้ป้าของพี่กะ ไรแต่มันเถาพี่น้อง มันเถาไร ยายกรกำลังกำลังมา เขาเจ้าก็เก็บหลายมือแล้วล่ะ แต่ว่ากำลังมาผู้นี่ โอ้ยดอกนี้คืองามเลย เห็ดมันปูจ้ะ สองดอก
ไม่เห็นบ่ครับ อู้หาแถวนี้ แถวนี้
อุ้ยขา อุ้ยดอกนี้ก็งามพี่น้องพะนะ ไม่ได้ตัดขาหยากเลย โอ้ยเฮ็ดผึ่งแดงหน่อยตัวนี้ ผึ่งแดงหน่อย นึกว่าเฮ็ดผึ่งขลายบ่แม่นพี่น้องเฮ็ดผึ่งแดงหน่อยรู้คือดอกงามแท้ โอ้โหนี่เฮ็ดผึ่งแดงหน่อยก็ออกเนาะ อุ้ยนี่เด้เฮ็ด
โอ้เอากระตาตั้งมัน
เอ้ยกระตาต่างเฮ็ดบานนี่ โอ้ย กำลังออก นี่ดิเห็นบ่
เห็น
นี่ นี่ มันไปผลข้างหลังมัน ก็มา
เดี๋ยว ตามก่อน นี่เจ้าดอก ดอกเดียวนี่โอ้สองดอกนี่ก็
โอ้เฮ็ดผึ่งแดงหน่อยก็ออกบานนี่ผู้ลูกนี่
โอ้กำลังงามๆอยู่
ผู้ อืมผู้ปักบักพริกออกก็สุดเฮ็ดตัวนี้
บ่ได้
เห็นมันปูจ้ะพี่น้องอุ้ย มันปูกระดอกงามแกงเสียบกันด้วยจ้ะ มันปูนี่ ตอนนี้ก็งามคักเลยพี่น้องนะ โอ้ยดอกนี่พี่น้อง งามงาม ดอกงามๆอยู่พี่น้องมองได้ดอกสองดอกจ้ะ พอได้เก็บอยู่พี่น้องบ่หลายเนาะจ้ะโมโมโมใหญ่มองได้ดอกสองดอก พออีกแล้วจ้า สามดอก อุ้ย ยังงามอยู่เด้อเนาะ อ่ะท้องเหลืองเลย อุ้ยดอกยังหน่อยอยู่ นี่ดอกเถาดอกนมเนาะ ยังงามอยู่ พอได้เล่มพอได้เก็บอยู่พี่น้อง มองละดอกสองดอกไป ว่าเป็นหมูใหญ่เนาะจ้ะ แต่ว่าก็ถือว่าม้านอยู่ดอกพอได้เก็บอยู่ ดอกงามคักพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลยคุณนาย ไฟก็ไหม้พี่น้อง เฮ็ดก็ออกบ่ค่อยดีปานใด ออกบ่เป็นโมคือปีกายปานใดพี่น้อง ปลาบักพริกจ้ะ บรรยากาศในป่าพี่น้อง อากาศครึ้มเด้อ แดดบ่ค่อยมีจ้ะ อุ้ยดอกยังงามอยู่เด้อ น่ะ สองดอกนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ ดอกแดงงามแฮะ น่ะ
ของงามเลย สวยๆงามๆ ไป
แถวนี้มีแต่ดอกงามๆเนาะแต่ดอกนุ่มๆ ดอกนี้งามแฮะ ดอกงามๆเลย พี่น้องสิล่ะ สองดอกเหี่ยงกันลงซองเลยงามคัก บ่เถาบ่นุ่มเลยนี่ อ่อนพอดี เม็ดป่งฟานเด้อพี่น้อง นี่ดอกงามๆเลย ดอกนึง นี่ดอกนี่ ขาใหญ่งาม เม็ดนานวลจ้ะ เห็ดผึ่งเหลืองจ้ะพี่น้องดอกงามๆเลยจ้า แกงหวานดีเด้อพี่น้องนี่เห็ดผึ่งเหลืองนี่สุดยอดเลย สุดยอดเห็ดผึ่งเลยเห็ดผึ่งเหลืองนี่ แกงหวานแซ่บ นี่ดอกหนึง เฮ้ย กำลังนุ่มๆเลย พี่สองดอกสามดอกอยู่พี่ อีกดอกหนึ่ง ดอกฟ้าเปียดงามค่ะพี่น้องพนะ มีตรงฟาดนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยแม่บงกือกำลังจะมากิน ดอกงามอยู่ ป๊าดตามดอกนี้คักสิพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่อุบาทสามดอกกับป่นเอี่ยมตัวนี้ พุ่นน่ะอุ้ย งามงามงาม นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกสวยๆเลย พออีกแล้วจ้า สองดอกจ้ะ โอ้ย งามเลย อุ้ยนี่เด็ดอกจูมันนี่ พุ่นน่ะ โอ้ยดอกจูม งามงาม มันกระตาพี่น้อง ได้แน่อยู่จ้ะ โอ้ยพี่น้อง ละงกละงก
โอ้จนบานเนาะ
คนก็ตกห้ามพี่น้อง คนเขาห้อยย้องจ้ะ คนต้องห้ามพากันเมื่อพี่น้อง จัดเก็บเก็บเต็งมาตาอยู่เฮ็ดก็ได้ คนเขาห้อยย้องจ้ะ สามดอก ดอกใหญ่ๆได้ข้างงามเลยพี่น้อง สองดอกจ้ะ สามดอกคนตัวนี้ ดอกหนึ่ง เฮ็ดเป็นของหัวหยองจ้ะพี่น้อง อืม อุ้ยแมงกินเนาะ
กำลังออก
ดอกถ่วนมัน กำลังออกพี่น้องมันนี่ออกหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย จะสีน้อยหน่อยเรามองมองมันออกหลายกับไฟใหม่เนาะ ผู้ที่เขาเคยไปเก็บพี่น้องมันออกได้หลายนะไฟใหม่ จักสิออกบ่ออก
ดอกทวนมัน
เพิ่นละบ่
อือฮึ กำลังงามเลย
ลองพอดีแกงซ้ำ ดอกงามแฮงพี่น้องเอ้ย เพิ่งเขาหัวหยองเนาะ อุ้ยเดี๋ยว นี่ดอกนึง ดอกนี้กำลังเป็นจีเลย โอ้ยขางามแฮง นะ นี่ดิโอ้เป็นเหงาเลยนะ
อู้เนาะ
สามดอกพี่น้อง
อืม ปัง
มาพี่น้องมาสรุป ยอดที่เฮาได้ เฮ็ดผึ่งแดงเฮ็ดผึ่งเขาหัวหยองจ้ะเฮ็ดองค์ฟ้าแน่พี่น้อง ไข่เฮ็ดละโงกเดี๋ยวสองไข่จ้ะมันกำลังสิเริ่มนะจ้ะ ตัวนี้ก็มันเป็นเฮ็ดเถาแน่พี่น้องดอกจุ่มก็มีดอกของพญาคอเราเก็บเอาเลยนะ ตัวนี้เก็บ ทายนะจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตกค่ำนะจ้ะก็เลยจะสิกลับบ้าน ก็ถือว่ามันอยู่ดอกพี่น้องเก็บเตรียมตาอยู่ หันเอาตัวนี้เก็บใส่ก็สิเต็มตาอยู่ดอกพี่น้องเหลือกับตาพุ่นละ เอา มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้า